ง่ายๆกับยาย SOPIN นะคะ วันนี้จะพาเข้าครัว เพื่อจะแกงเหลืองค่ะ เห็นกล้วยหวีนี้ไหมคะ กล้วยจากสวนของเราเองค่ะ แก่จัดแต่ยังเขียวอยู่ค่ะ ถ้าเราบ่มก็จะเป็นกล้วยสุก แต่วันนี้ยายก็จะมาเอาแกงนะ เอามาแกงเหลือง แกงเหลืองวันนี้เป็นแกงเหลืองหมูสามชั้น แกงไม่มากนะคะ เพราะว่า แกงกินอยู่คนเดียวค่ะ แกงกับกล้วยค่ะ กล้วยดิบ กล้วยดิบเราปอกไว้แบบนี้ค่ะ ปอกแล้วก็หั่นแบบนี้ แล้วก็นี่แช่น้ำเกลือไว้ค่ะ เพื่อไม่ให้มันดำนะคะ เราก็ตั้งน้ำต้มหมูสามชั้นให้สุกพอประมาณ หลังจากนั้นเราก็ใส่เครื่องแกงที่เราปั่นค่ะ เครื่องแกงเหลือง ปั่นไม่ยากนะคะ มีขมิ้น มีพริกจินดาสด พริกยอดสน กะปิไม่มากนะคะ มีเกลือ มีขมิ้น หอมกระเทียมเล็กน้อยค่ะ นี่ น้ำอาจจะน้อยไปเราก็เติมได้ค่ะ เติมได้นะคะ เราก็ตั้ง ตอนนี้หมูของเราสุกแล้วนะคะ หมูของเราสุกแล้ว เราตั้งไว้ค่ะ เราเติมน้ำเล็กน้อยค่ะ น้ำมันน้อยไป เพราะว่ากล้วยเราก็มีเยอะพอประมาณค่ะ ตอนนี้เราก็ใส่น้ำมะนาวของเราไปได้เลยค่ะ น้ำมะนาวของเราไปได้เลย ความเปรี้ยวนำเลยนะคะ ใส่น้ำมะนาวก่อนเพื่อที่จะไม่ให้กล้วยของเราดำค่ะ เติมน้ำอีกพอประมาณค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำจะแห้งไปค่ะ ความเค็มไม่ได้เราก็เติมเกลือค่ะ เติมดอกเกลือลงไป หรือจะเอาน้ำปลาซีอิ๊วขาวก็แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวยายจะเติมดอกเกลือไปนิดนึงตอนตำเครื่องแกงปั่นเครื่องแกงใส่ไม่มาก นี่หมูสามชั้นของเราชิ้นไม่บางมากนะคะ ชิ้นกำลังเคี้ยวเลยค่ะ เดี๋ยวยายจะตักชิมน้ำใส่ช้อนตักชิมนะคะ ความเปรี้ยวอีกเล็กน้อยค่ะ แล้วแต่บ้านใครนะคะ อาจจะตัดน้ำตาลปี๊บไปเล็กน้อยได้เลยค่ะ อันนี้ทำแบบย่อๆนะคะ วันนี้แกงให้ดูแบบย่อๆให้รู้ว่ากล้วยน้ำว้าดิบๆเรามาแกงนี่อร่อยขนาดไหนนะคะ เดือดแล้วค่ะ เราก็หยิบกล้วยใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปเลย กล้วยน้ำว้าที่เราทำไว้แบบนี้ค่ะ ใส่ลงไป แกงเหลืองกล้วยดิบเห็นไหม โอ้โห ตอนนี้เราเปิดไฟแรงได้นะคะ ให้เดือดอีกครั้งหนึ่ง นะ กล้วยสุกก็เป็นอันว่าใช้ได้ค่ะ แกงเหลืองกล้วยดิบ กับหมูสามชั้นค่ะ เครื่องแกงปั่นง่ายๆนะคะ นี่เดือดแล้ว เราตัดน้ำตาลนิดเดียวก็ได้ค่ะ หรือไม่ตัดเลยก็แล้วแต่ค่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับรสชาติ ที่ชอบนะคะ ของยายจะตัดน้ำตาลนิดเดียว ใส่น้ำตาลทรายไปเล็กน้อย นิดเดียว นี่ไง เห็นไหมคะ โอ้โห รสชาติเด็ดอร่อยแน่นอน มันจะมีความมันของกล้วยเหมือนเวลาเราเอากล้วย สุกห่ามๆไปต้มแล้วมากินมันจะความเหนียวหนึบมีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมันๆหนึบๆ แล้วก็มีความเปรี้ยวเค็มของแกงเหลืองค่ะ นี่ค่ะ แกงแบบนี้หากินยากนะคะ จะไม่มีขายค่ะ เราต้องแกงกินเอง แกงแบบบ้านๆ บ้านๆจริงๆ อาจจะแกงกับปลาก็ได้นะคะ เห็นไหมคะนี่ค่ะ รสชาติโอเค แล้วแต่ว่าเราจะปรุงค่ะ แกงกันนะคะ แกงเหลืองหมูสามชั้นกับกล้วยดิบค่ะ กล้วยพอสุกพอนะคะ เดี๋ยวมันจะเละค่ะ เราใส่น้ำมะนาวไปก่อนเพื่อไม่ให้มันเละง่ายไงคะ เหนียวหนึบอร่อยอร่อยค่ะ แกงกันนะคะ อร่อยแน่นอน อร่อยแน่นอน นี่ เดี๋ยวยายจะตักกล้วยชิมดูค่ะ อันนี้เราก็จะหรี่ไฟไว้ นี่ค่ะ ความหนึบมาเลยค่ะ อร่อยค่ะกำลังดีเลย มาแกงกันนะคะ แกงเหลืองกล้วยดิบอร่อยจริงๆค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ